ต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนสีพื้นหลังตามรูปแบบของโปรแกรมนะครับ การปรับเปลี่ยนสีพื้นหลังของสไลด์นั้นมีประโยชน์มากมาย เมื่อต้องการให้สไลด์งานของเราดูโดดเด่นและน่าสนใจ ซึ่งทำได้หลายวิธี การปรับเปลี่ยนสีพื้นหลังตามรูปแบบที่มีมาให้ในโปรแกรมมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ นะครับ มาดูการเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ เริ่มจากคลิกเลือกเมนูออกแบบนะครับ หลังจากนั้นคลิกเลือกลักษณะของพื้นหลังนะครับลำดับที่สามคือเลือกสีพื้นหลังที่ต้องการดังภาพที่ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ลำดับที่สี่คือพื้นหลังของสไลด์ที่เลือกก็จะปรากฏใหม่ขึ้นมา ดังภาพที่ สามจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ต่อไปคือ สามจุดหนึ่งจุดสอง การปรับเปลี่ยนสีพื้นหลังของสไลด์ แบบไล่ระดับสีนะครับ เริ่มจากคลิกเลือกลักษณะพื้นหลังนะครับ หรือ background style นะครับ แล้วเลือกจัดรูปแบบพื้นหลังนะครับ หรือ format background ดังภาพที่ สามจุดหนึ่งจุดสาม สอง คลิกเติม fill นะครับ <coughs> ลำดับที่สามคือคลิกเลือกเติมไล่ระดับนะครับ gradient fill นะครับ ลำดับที่สี่คือเลือกรูปแบบการไล่ระดับสี ที่ต้องการดังภาพที่ สามจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ ข้อห้านะครับกำหนดคุณลักษณะการไล่ระดับสีคลิกปุ่มนำไปใช้กับทั้งหมดหรือ apply to all นะครับ ลำดับที่หกก็คือพื้นหลังของสไลด์ก็จะถูกปรับเปลี่ยนสีตามที่กำหนดดังภาพที่ สามจุดหนึ่งจุดหก ครับผม สาม นะครับ คลิกเลือกเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะครับ หรือที่เรียกว่า Picture or Texture Fill นะครับ สี่ คือ คลิกปุ่มแฟ้มนะครับ ดังภาพที่ สามจุดสามจุดสอง นะครับ ห้า เลือกสถานที่จัดเก็บภาพ หก เลือกภาพที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ท่านคลิกปุ่มแทรกนะครับ หรือ Insert ดังภาพที่ สามจุดสามจุดสาม นะครับ ลำดับที่แปด นำไปใช้กับทั้งหมดหรือ Apply to all เหมือนกับที่ผ่านมานะครับ ลำดับที่เก้า รูปภาพก็จะปรากฏบนพื้นหลังของสไลด์ดังภาพที่ สามจุดสามจุดสี่ นะครับ ง่ายมาก เอานะครับ หลังจากที่แทรกภาพแทรกพื้นหลังเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปหัวข้อ สามจุดสี่จุดหนึ่ง คือการแทรกไฟล์เสียงนะครับ จากไฟล์ที่มีอยู่ การแทรกไฟล์เสียงจากไฟล์ที่มีอยู่แล้วในเครื่องคอมพิวเตอร์ มาใส่ลงในงานนำเสนอสามารถทำได้ดังนี้นะครับ เริ่มจากคลิกแท็บแทรกนะครับ ปุ่ม Insert นะครับ สอง คลิกเลือกเสียงหรือ Audio ดังภาพที่ สามจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ ลำดับถัดไปคือคลิกเลือกพื้นที่จัดเก็บไฟล์เสียงนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็คือเลือกไฟล์เสียงที่ต้องการนะครับ ลำดับที่ ห้า คลิกแทรกดังภาพที่ สามจุดสี่จุดสอง นะครับ จะปรากฏสัญลักษณ์รูปลำโพงขึ้นมาบนสไลด์ หากต้องการทดลองฟังเสียงที่ใส่ลงไปให้คลิกรูปลำโพง มันก็จะมีเสียงดังดังภาพที่ สามจุดสี่จุดสาม นะครับ หลังจากที่เรามีแทรกเสียงที่มีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ลำดับถัดมาคือหัวข้อที่ สามจุดสี่จุดสอง การแทรกไฟล์เสียงจาก Clip Organizer นะครับ การแทรกไฟล์เสียงจาก Clip Organizer ของโปรแกรม Microsoft PowerPoint สองพันสิบ มาใส่ลงไปในการนำเสนอ สามารถทำได้ดังนี้นะครับ เริ่มจากคลิกแท็บแทรกนะครับ หรือแท็บ Insert นะครับ หลังจากนั้นคลิกเลือกเสียงหรือแท็บ Audio นะครับ เสียงจากภาพตัดปะนะครับ หรือ Clip Art Audio ดังภาพที่ สามจุดสี่จุดสี่ นะครับ ลำดับที่ สาม คลิกเลือกไฟล์เสียงที่ต้องการนะครับ สี่ จะปรากฏรูปสัญลักษณ์ลำโพงขึ้นมาบนสไลด์ หากต้องการทดลองฟังเสียงที่ใส่ลงไปให้คลิกที่รูปลำโพงดังภาพที่ สามจุดสี่จุดห้า นะครับ ต่อไปเป็นหัวข้อการแทรกภาพเคลื่อนไหวนะครับ การแทรกภาพเคลื่อนไหวจากไฟล์วิดีโอที่มีอยู่ เริ่มจากคลิกแท็บแทรกนะครับ หลังจากนั้นคลิกเลือกวิดีโอนะครับ วิดีโอจากแฟ้มดังภาพที่ สามจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ ถัดไปคลิกเลือกพื้นที่จัดเก็บไฟล์วิดีโอนะครับ สี่ คือเลือกไฟล์วิดีโอที่ที่ท่านต้องการจะแทรก ลำดับที่ ห้า คือคลิกแทรกดังภาพที่ สามจุดห้าจุดสอง นะครับ จะปรากฏสัญลักษณ์หน้าจอสีดำขึ้นมาบนสไลด์ หากท่านต้องการทดลองดูวิดีโอที่ใส่ลงไป ให้คลิกที่เครื่องหมายดังภาพที่ สามจุดห้าจุดสาม ครับผม จากการแทรกภาพนิ่งธรรมดาต่อไปเป็นการแทรกไฟล์วิดีโอจากเว็บไซต์นะครับ การแทรกไฟล์วิดีโอจากเว็บไซต์นั้นของโปรแกรม Microsoft PowerPoint สองพันสิบ มาใส่ลงไปในงานนำเสนอ เป็นการเพิ่มความน่าสนใจให้กับการนำเสนอได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ สามารถทำได้ นะครับ ดังนี้ก็คือเริ่มจาก คลิกแท็บแทรกนะครับหรือ Insert นะครับ จากนั้นคลิกเลือกวิดีโอจากเว็บไซต์ดังภาพที่ สามจุด ห้าจุดสี่ นะครับ จะปรากฏ กล่องสำหรับใส่โค้ดวิดีโอ สามารถ Copy โค้ดจากวิดีโอในเว็บไซต์นะครับ ลำดับที่ สี่ คือคลิกแทรกดังภาพ สามจุดห้าจุดห้า นะครับ ต่อไปก็จะปรากฏภาพวิดีโอขึ้นมาบนภาพ ที่ สามจุดห้าจุดหก หากต้องการทดลองชมวิดีโอที่ใส่ลงไปให้คลิกที่รูปดังภาพที่ สามจุดห้าจุดหก ครับผม หัวข้อถัดไปคือ การเพิ่มภาพเคลื่อนไหวลงในวัตถุดังภาพที่ สามจุดห้าจุดสาม นะครับ เริ่มจากเลือกวัตถุที่คุณต้องการให้เคลื่อนไหวก่อนนะครับ วัตถุในบริบทนี้คือทุกอย่างที่อยู่บนสไลด์ เช่น รูปภาพ แผนภูมิ หรือกล่องข้อความ จุดจับปรับขนาดจะปรากฏรอบๆวัตถุเมื่อเลือกบนสไลด์นะครับ ซึ่ง สำหรับวัตถุประสงค์ของการทำภาพเคลื่อนไหว ย่อหน้าภายในกล่องข้อความจะถือว่าเป็นวัตถุเช่นกันนะครับ แต่จะไม่มีจุดจับการปรับขนาดเมื่อเลือก และกล่องข้อความทั้งหมด จะมีจุดจับปรับขนาดแทนนะครับ ลำดับที่สอง บนแถบภาพเคลื่อนไหวของริบบอนในกลุ่มภาพเคลื่อนไหว ให้คลิกปุ่มเพิ่มเติมแล้วเลือกลักษณะพิเศษภาพเคลื่อนไหวที่คุณต้องการนะครับ หลังจากแทรกภาพเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการเปลี่ยนความเร็วของเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ดังภาพที่ สามจุดห้าจุดสี่ ความเร็วของเอฟเฟกต์จะขึ้นอยู่กับการตั้งค่าระยะเวลานะครับ เริ่มจาก หนึ่ง บนสไลด์เลือกเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากนั้น สอง บนแถบภาพเคลื่อนไหวภายใต้ตัวเลือกการกำหนดเวลาในกล่องของช่วงเวลา ใส่ตัวเลขวินาทีที่คุณต้องการให้เอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวเพื่อล่าสุดนะครับ เมื่อมีการ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีต่อไปก็คือการเปลี่ยนวิธีการเริ่มต้นของเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหว ดังภาพที่ สามจุดห้าจุดห้า นะครับ เริ่มจาก หนึ่ง บนสไลด์เลือกเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวที่ต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ สอง บนแถบภาพเคลื่อนไหวภายใต้ตัวเลือกการกำหนดเวลา เปิดรายการเริ่มต้นนะครับ และเลือก หนึ่ง ใน สาม ตัวเลือกที่อธิบายไว้ด้านล่างนะครับ เมื่อมีการใส่เอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหว เราอยากเปลี่ยนลำดับนะครับ เราจะต้องต้องทำอย่างไรนะครับ ต่อไปเป็นหัวข้อการเปลี่ยนลำดับของเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวบนสไลด์นะครับ ดังภาพที่ สามจุดห้าจุดหก นะครับ การจัดลำดับชุดของภาพเคลื่อนไหวบนสไลด์เริ่มจาก ที่หนึ่งนะครับ เปิดบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวบนแถบภาพเคลื่อนไหว ในกลุ่มภาพเคลื่อนไหวขั้นสูง เลือกบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวครับ สอง ในบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหว เลือกเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวที่ต้องการจัดลำดับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สาม บนแถบภาพเคลื่อนไหวของริบบอนในกลุ่มกำหนดเวลา ภายใต้จัดลำดับใหม่ภาพเคลื่อนไหว เลือกหนึ่งตัวเลือกเหล่านี้นะครับ การนำลักษณะพิเศษภาพเคลื่อนไหวหลายลักษณะไปใช้กับวัตถุเดียวดังภาพที่ สามจุดห้าจุดเจ็ด นะครับ เริ่มจาก หนึ่ง เลือกข้อความหรือวัตถุที่ต้องการเพิ่มภาพเคลื่อนไหวหลายลักษณะนะครับ สอง บนแถบภาพเคลื่อนไหวในกลุ่มภาพเคลื่อนไหวขั้นสูง ให้คลิกเพิ่มภาพเคลื่อนไหวเข้าไปนะครับ เมื่อเราเพิ่มภาพเคลื่อนไหวแล้วนะครับ การดูรายการของภาพเคลื่อนไหวที่มีอยู่บนภาพนิ่งในปัจจุบันดังภาพ สามจุดห้าจุดแปด นะครับ เริ่มจาก หนึ่ง ในบานหน้าต่างงานตัวเลขจะระบุลำดับของเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวที่จะเล่นนะครับ ตัวเลขในบานหน้าต่างงานจะสอดคล้องกับ แถบลำดับเลขที่ไม่พิมพ์ที่แสดงบนสไลด์นะครับ สอง เส้นเวลาแสดงระยะเวลาของลักษณะพิเศษนะครับ จากนั้นไอคอนแสดงชนิดของเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวในตัวอย่างนี้จะใช้เอฟเฟกต์ออกนะครับ ลำดับที่สี่ เลือกข้อมูลในรายการเพื่อดูไอคอนเมนูนะครับนำลูกศรลงนะครับ แล้วคลิกไอคอนเพื่อแสดงเมนูครับผม เอานะครับ หลังจากที่เราใส่เอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวไปแล้วนั้นนะครับ ต่อไปเราจะมาสู่กระบวนการทดสอบเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ดังภาพที่ สามจุดห้าจุดเก้า นะครับ หลังจากที่เพิ่มลักษณะพิเศษภาพเคลื่อนไหว หนึ่ง ลักษณะหรือมากกว่าแล้วนั้น เมื่อต้องการตรวจสอบว่าใช้ได้หรือไม่ ให้ทำดังต่อไปนี้นะครับ แกลเลอรี่เอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวบนแถบภาพเคลื่อนไหวจะแสดงเฉพาะเอฟเฟกต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเท่านั้น สามารถเพิ่มลูกเล่นได้มากขึ้นด้วยการคลิกเพิ่มภาพเคลื่อนไหวเลื่อนลงแล้วคลิกเอฟเฟกต์เข้าเพิ่มเติมนะครับ เอฟเฟกต์เน้นเพิ่มเติม เอฟเฟกต์ออกเพิ่มเติม หรือเส้นทางการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมครับผม เอานะครับ หัวข้อถัดไปคือการเพิ่มหรือการเปลี่ยนภาพนิ่งนะครับ เริ่มจากบนแถบการเปลี่ยนค้นหาเอฟเฟกต์ที่ต้องการในแกลเลอรี่การเปลี่ยนภาพนะครับ คลิกปุ่มที่เพิ่มเติมเพื่อดูทั้งแกลเลอรี่ คลิกเอฟเฟกต์ที่ต้องการสำหรับสไลด์นั้น เพื่อเลือกหรือเพื่อดูตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นเราคลิกตัวเลือกเอฟเฟกต์การเปลี่ยนแปลงวิธีการเปลี่ยนภาพ ขึ้น เช่น ทิศทางใด ปรากฏสไลด์นะครับ สาม เลือกได้นะครับ ลำดับที่สี่ คือคลิกปุ่มแสดงตัวอย่างเพื่อดูเพื่อดูหรือตรวจสอบว่าสไลด์นั้นจะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงภาพอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับคือการแทรกตารางนะครับ หากมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างตารางข้อมูลขึ้นมาในสไลด์ ก็สามารถทำได้ดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มจากคลิกแท็บแทรกนะครับ หรือแท็บ Insert นะครับ จากนั้นคลิกเลือกตารางนะครับ ตารางหรือ Table นะครับ ต่อไปก็คือกำหนดช่องตารางที่ต้องการจะสร้างขึ้นมาว่าเราต้องเอากี่ช่องนะครับ สี่ ปรับขนาดของตารางตามต้องการนะครับ ห้า ก็จะได้ตารางตามที่ท่านต้องการสร้างนั่นเองครับผม เอาละครับ หลังจากที่มีการสร้างตารางแล้ว หัวข้อถัดมาคือการสร้างกราฟและแผนภูมิ ใน Microsoft PowerPoint สองพันสิบ สามารถแทรกกราฟและแผนภูมิข้อมูลชนิดต่างๆ เช่น แผนภูมิคอลัมน์ แผนภูมิเส้นตรง แผนภูมิวงกลม แผนภูมิแท่ง กราฟพื้นที่ กราฟกระจาย แผนภูมิหุ้น แผนภูมิพื้นผิว แผนภูมิโดนัท กราฟฟอง และกราฟเรดาร์ต่างๆอีกมากมายนะครับ โดยเริ่มจากวิธีการแทรกดังต่อไปนี้ หนึ่ง บนแถบแทรกในกลุ่มภาพประกอบให้คลิกแผนภูมินะครับ สอง ในกล่องโต้ตอบแทรกแผนภูมิให้คลิกที่ลูกศรเพื่อเลื่อนดูชนิดแผนภูมิ และเลือกชนิดของแผนภูมิที่คุณต้องการ แล้วคลิกตกลงนะครับ เมื่อคุณวางตัวชี้เมาส์ไว้เหนือชนิดแผนภูมิใดๆ คำแนะนำบนหน้าจอจะแสดงชื่อของแผนแผนภูมินั้นออกมาให้ทราบนะครับ